ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
จับตาคืนนี้เหนืออีสานเฝ้าระวังฝนตกหนัก ร่องพาดลาวเมียนมา พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของฝนทิ้งช่วง พ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายท่าน ได้สอบถามข้อมูลเข้ามานะครับว่า ฝนทิ้งช่วงในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะทิ้งช่วงในช่วงใดกันบ้าง และฝนจะกลับมาเมื่อไหร่ โดยนะครับจากการคาดการณ์ของท่านประธาน คณะกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ นายปราโมทไม้กลัด ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่า ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน คือตั้งแต่ในปลายเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงกลางเดือนกรกฎาคม จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง โดยจะมีโอกาสเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงสูงนะครับ ดังนั้นนะครับในด้านของการหว่านข้าว ลงมือทำพืชผลทางการเกษตร ขอให้เน้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับ เพราะอะไร เพราะในช่วงนี้นะครับในหลายปีที่ผ่านมา ก็มีสภาวะความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝนทิ้งช่วง หรือนะครับในบางพื้นที่ฝนไม่ทิ้งช่วง ก็เกือบจะเป็นการทิ้งช่วงไปนะครับ หลายพื้นที่ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ในบางพื้นที่แทบจะไม่มีฝนตกหนักลงมาเลยนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนเมษายน ส่วนเดือนมิถุนายนนะครับ ฝนในหลายพื้นที่ฝนที่ตกส่วนมากจะเป็นฝนรินๆปรอยๆฝนตกปานกลาง ส่วนฝนตกหนักนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะครับที่บ้านของแอดมิน เมษาพฤษภาฝนตกหนักหลายวันติดต่อกันนะครับ ส่วนเดือนมิถุนายน ตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนมาเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนมาเลย ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ถามว่าฝนตกไหม ตกครับ ฝนตกทุกวันเลย ไม่ใช่ว่าฝนไม่ตก ตกดีมากเลยครับ แต่ปริมาณฝนน้อยครับ แอดมินจะบอกว่าน้อยมาก ก็คือตกในแต่ละทีเนี่ย จากที่ตกหนักนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีจนถึง สาม ชั่วโมงเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจนถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ฝนตกหนัก น้ำเต็มท้องทุ่งนาตกบ่อยครั้งเลยนะครับ ตกทุกวันเลย หลังจากนั้นเข้าสู่เดือนมิถุนายน หลังจากหว่านข้าวเสร็จเนี่ยช่วงนี้เนี่ยครับ จากที่ต้นข้าวต้นกล้าตาย จะไปสามข้าวนะครับ ก็สามไม่ได้ทีนี้ เพราะอะไรนะครับ บริเวณที่จะสามข้าวพื้นดินแห้งเร็วมากเลยนะครับ ในช่วงนี้ ถามว่าฝนตกไหมช่วงนี้ตกทุกวันเช่นเดิมนะครับ แต่ปริมาณฝนถึงแม้ว่าอาจจะมากกว่า หนึ่งมิลลิเมตรใน หนึ่งวัน และตกทุกวัน แต่ปริมาณฝนก็ไม่มากนะครับรองน้ำได้แต่ละทีก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง คุนะครับหรือประมาณ หนึ่งถึงสอง กะละมังไม่เยอะนะครับผมเทียบกับท้องทุ่งนาแล้วตกแป๊บเดียวน้ำซึมลงหมดเลยนะครับพูดกันง่ายๆนะครับว่าพื้นที่ของภาคอีสานเนี่ยทำนาค่อนข้างที่จะยากนะครับพื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทรายส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลางตกนิดหน่อยก็มีน้ำแล้วนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นดินเหนียวนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ดินเหนียวดินร่วนนะครับส่วนใหญ่จะไปในทางของดินเหนียวนะครับดินชุ่มน้ำอุ้มน้ำไว้ได้ส่วนภาคอีสานก็ถึงว่านะครับ แห้งแล้งได้เร็วมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ดังนั้นนะครับท่านอาจารย์ปราโมทไม้กลัดประธานคณะกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติจึงได้ออกมาเตือนฝนทิ้งช่วงนะครับและควรลงมือในการหว่านข้าวในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเพราะตั้งแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยฝนจะเริ่มตกชุกเข้ามานะครับฝนตกชุกหนาแน่นสิงหากันยาและตุลาคมนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ฝนทิ้งช่วงในปีนี้แอดมินคาดว่านะครับน่าจะทิ้งช่วงไม่นานนะครับแป๊บเดียวฝนก็น่าจะเริ่มมาแล้วนะครับดูจากลักษณะของการตกของฝนนะครับในช่วงนี้ก็ยังมีเข้ามาได้เรื่อยๆถึงแม้ว่าจะไม่ทิ้งช่วงก็พอได้ชุ่มฉ่ำนะครับแต่พอแดดมานิดหน่อยนะครับก็เริ่มแห้งเริ่มตายเข้าไปแล้วนะครับข้าว ยังไงแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับขอให้มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะพื้นที่ที่แห้งแล้งอย่างเดียวนะครับพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาอย่างต่อเนื่องก็มีเช่นเดียวกันนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคอีสานนะครับก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในบางพื้นที่แทบจะทำนากันไม่ได้เลยนะครับในช่วงนี้เพราะจะหว่านข้าวหว่านไถท้องทุ่งนานะครับน้ำก็เต็มไปหมดสูบน้ำ ระบายน้ำออกแป๊บเดียวน้ำก็มาเต็มแล้วนะครับบางทีระบายน้ำออกช่วงเช้าช่วงบ่ายถึงค่ำฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอีกนะครับทำนาปีนี้ยากซะเหลือเกินนะครับไม่แล้งก็ท่วมไม่ท่วมก็แล้งนะครับไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยโดยสรุปนะครับ ส่วนฝนในวันนี้นะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบนเนี่ยในคืนนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ เนื่องจากนะครับในวันนี้มีร่องมรสุมพาดระหว่างเมียนมาและบริเวณประเทศลาวนะครับจึงทำให้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณเวียดนามทางตอนบนรวมถึงอ่าวตังเกีย ดังนั้นนะครับทั้งฝนทั้งลมทั้งเมฆส่วนมากนะครับจะวิ่งเข้าหาร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นบวกกับปัจจัยของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางนะครับจึงทำให้ดึงลมดึงฝนดึงเมฆเข้าสู่ประเทศไทยได้มากขึ้นนะครับในวันนี้ดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนโดยฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในวันนี้จะมีที่บริเวณภาคกลางนะครับ เริ่มเข้ามาก่อนในวันนี้บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเข้ามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะครับในวันนี้ จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำบริเวณเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ส่วนภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในวันนี้ ภาคเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับ ในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ จะเน้นไปที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก เพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้นะครับ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะครับ จะเน้นที่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มุกดาหาร และเพิ่มอีสานทางตอนล่างเข้าไปด้วยนะครับ ในวันนี้ในคืนนี้และวันพรุ่งนี้ ที่ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้นะครับ ในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ก็จะเน้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนเข้ามาในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีฝนเข้ามาเช่นกันนะครับในวันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล โดยหลังจากนั้นนะครับ วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน ฝนฟ้าคะนองยังคงมีเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้ จากร่องที่พาดผ่านบริเวณเมียนมาและลาว เข้าสู่หย่อมที่ปกคลุมเวียดนามตอนบนเข้าสู่อ่าวตังเกียนะครับ จึงทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางตลอดทั้งช่วง จากนั้นปัจจัยเปลี่ยนนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลางนะครับ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ ประเทศไทยจะมีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคใต้นะครับ คลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จากนั้น สิบสี่ จนถึง สิบหก มิถุนายน ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน โดยสรุปนะครับในวันนี้ ในคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนตกหนักในคืนนี้จะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและอีสานทางตอนบน และเพิ่มเติมฝนเข้ามาอีสานทางตอนล่างนะครับในวันนี้ และมีประปรายเข้ามาบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบนและบริเวณภาคใต้ จากนั้น แปดถึงสิบ มิถุนายน ฝนฟ้าคะนองยังคงมีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำจะเลื่อนขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้แทนนะครับ ประเทศไทยจะมีฝนต่อเนื่อง สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ขอให้เตรียมตัวรับมือฝนเพิ่มมากขึ้นและฝนตกหนักจากมรสุมกำลังแรง สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ